อาจารย์ขาขออนุญาตให้อาจารย์เล่าย้อนสำหรับใครที่อาจจะไม่ได้ติดตามมาตั้งแต่เริ่มแรกว่าทำไมถึงเป็นประเด็นและเป็นปัญหาสำหรับหลายๆท่านที่โดยเฉพาะคนที่มีส่วนในการสอนเกี่ยวกับเรื่องของตุลาการเรื่องของศาลให้กับเด็กๆในประเทศไทยว่าทำไมถึงต้องเอาเรื่องนี้มาเป็นสาระและดูมันเป็นเรื่องใหญ่เหลือเกินนะคะอาจารย์
อืม
คือต้องบอกว่าการที่ตุลาการศาลรัฐธรรมนูญเนี่ย ท่านจะไปอภิปรายไปบรรยายที่ไหนก็แล้วแต่นะครับ ก็ไม่ได้ถือว่าเป็นความผิดหรอก เป็นประโยชน์ด้วยซ้ำ
ค่ะ
นะเพราะว่าจะได้เอาสิ่งที่เป็นความรู้ประสบการณ์ของท่านเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ไปเล่าสู่ให้คนอื่นฟัง หรือแม้กระทั่งไปทำให้คนเกิดความเข้าใจ ในการทำงานทำหน้าที่ของศาลรัฐธรรมนูญนะครับ การอภิปรายที่สุราษฎร์เนี่ยเข้าใจว่าน่าจะเป็นรายการของทางศาลรัฐธรรมนูญเองที่เขาไปจัดเวทีเขาเรียกว่าเป็นเวทีสัญจรในการที่ไปแนะนำให้คนรู้จักศาลรัฐธรรมนูญซึ่งอาจจะเป็นงานประจำของสำนักงานเลขาที่ก็อาจจะทำไปจังหวัดนู้นบ้างไปจังหวัดนี้บ้างนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งก็อาจจะอยู่ในจังหวะที่ว่าจังหวัดนี้จังหวัดสุราษฎร์เนี้ย
ค่ะ
อยู่ในจังหวะที่หลังจากมีคำวินิจฉัยของศาลออกมา
อืม
เรื่องกรณีของการยุบพรรคก้าวไกลนะครับ
ค่ะ
ก็เลยต้องเอารูปธรรมของเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น มาเล่าให้ฟังนะครับว่า วิธีการคิด วิธีการตัดสินของศาลเนี่ยเขาคิดอย่างไรตัดสินอย่างไร ยึดหลักกฎหมายหรือเป็นแนวความคิดต่างๆในการที่จะวินิจฉัยคดีต่างๆอย่างไรบ้าง อันนี้ต้องบอกว่าก็เป็นสิ่งที่ดีนะ
ค่ะให้ความรู้
ไม่ใช่ความผิดอะไร
ค่ะ
ครับ
แต่เพียงแต่ว่า เวลาที่ท่านไปพูดเนี่ยถ้าท่านพูดด้วยเหตุผล พูดด้วยสิ่งที่เป็นหลักกฎหมาย พูดเป็นวิชาการเนี่ย ก็คงจะไม่มีใครมาขยายความอะไรต่อเนื่องต่อไป
ค่ะ
อืม
แต่บังเอิญอาจจะเป็นเพราะว่า
<coughs> ครับ
โดยบรรยากาศมั้ง อาจจะต้องการสร้างความรู้สึกเพลิดเพลินในการฟัง
อืม
นะครับทำให้เกิดเรียกเสียงหัวเราะต่างๆ
ค่ะ
ท่านก็เลยพูดหลายต่อหลายประโยคนะครับซึ่ง
ค่ะ
สำหรับคนฟังในทั่วไปแล้วเนี่ยเราก็บอกว่าเป็นการพูดที่ไม่สมควร
อืม
อืม
นะครับเพราะว่า มันส่อให้เห็นถึงการเสียดสี นะครับแล้วก็ดูหมิ่นเย้ยหยัน
ค่ะ อืม อืม
นะครับพรรคที่ถูกยุบ นะครับเป็นการแสดงถึงอคติที่เกิดขึ้น แล้วก็เป็นการเรียกว่าดูหมิ่นศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ด้วยซ้ำนะครับถึงขนาดนั้นนะครับ
ค่ะ
อืม
ซึ่งอันนี้เนี่ยพอกลายเป็นประเด็นขึ้นมา
อืม
ก็เลยบอกว่าถ้าเช่นนั้นเนี่ยเราก็เรียกหาความรับผิดชอบจากท่านนะว่าท่านคงจะทำแบบนี้ไม่เหมาะนะ
ค่ะ
คำถามคือท่านจะรับผิดชอบอะไร จะกล่าวคำขอโทษต่อสาธารณะไหม นะครับหรือจะมีใครที่จะรู้สึกว่าอันนี้ไม่ถูกแล้วนะ
อืม
ในเมื่อท่านเป็นฝ่ายที่ไปเที่ยวตัดสินคนอื่น
อืม
แต่ภายใต้ กฎหมายที่เรียกว่าเป็นมาตรฐานทางจริยธรรม นะฮะ ท่านเองก็ควรจะต้องอยู่ภายใต้กฎหมายดังกล่าวเท่าเทียมกับคนอื่นด้วยครับ
ค่ะ ค่ะทีนี้ ในความคิดเห็นมีหนึ่งท่านที่ออกมาแสดงความคิดเห็นเรื่องนี้ก็คือคุณไอติมพริษฐ์นะคะอาจารย์
ครับ
คุณไอติมเนี่ยบอกว่า ควรที่จะแก้รัฐธรรมนูญเรื่องศาลรัฐธรรมนูญองค์กรอิสระอย่างเช่นมีการจำกัดขอบเขตอำนาจที่ถูกขยายเกินขอบเขตให้มีความเหมาะสมแล้วก็ได้สมดุล รวมถึงอำนาจเรื่องมาตรฐานจริยธรรมด้วยตรงนี้จริงๆแล้วมันมีความเป็นไปได้ไหมคะอาจารย์
คืออันนั้นคือการคิดในกรอบใหญ่
อือฮึ
นะครับว่าสาเหตุของปัญหาดังกล่าวเนี่ยเกิดขึ้นจากอะไรอย่างไรนะครับ ซึ่งการพูดในกรอบใหญ่นั้นเนี่ย มันก็ยังอีกยาวไกลนะที่จะสามารถทำให้เกิดความสำเร็จได้นะครับ
อืมอืม ค่ะ
พูดถึงการแก้รัฐธรรมนูญเนี่ยอย่าว่าแต่แก้ทั้งฉบับเลยแก้รายมาตราก็ไม่รู้ว่าจะสามารถทำได้หรือไม่เสร็จเมื่อไหร่
อืม
เพราะว่าการแก้ที่ไปกระทบต่อบทบาทหน้าที่ของศาลและองค์กรอิสระนั้นเนี่ย
อืม
เขียนไว้ในรัฐธรรมนูญชัดเจนครับว่าถ้าคุณแก้เรื่องนี้ ในมาตรา256นะฮะเขาเขียนไว้ชัดเจนวงเล็บน่าจะเป็นวงเล็บ8เขียนไว้ชัดเจนบอกว่า ถ้าคุณแก้เกี่ยวกับเรื่องอำนาจหน้าที่หรือการปฏิบัติหน้าที่ของศาลแล้วก็ต้องทำประชามติ นะเรื่องใหญ่มากเลยนะครับ
อืม อืม
เพราะนั้นไอ้ที่จะบอกว่าต้องไปคิดเรื่องการแก้ต่างๆเหล่านี้เนี่ย
ค่ะ
มันไม่เกิดขึ้นโดยเร็วนะครับ
ค่ะ
1 ปีก็ยังไม่เสร็จแล้วครับนะฮะก็ยังเป็นเรื่องซึ่งถ้าคิดว่าอยากจะทำก็ทำไปในเรื่องพวกนั้นนะครับใช้โอกาสนี้เป็นการที่จะทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในเรื่องนั้น
อืม
ก็ทำไป
แล้ว
แต่ว่าในเรื่องของตัวบุคคลนั้นเนี่ย
ค่ะ
ถ้าท่านไม่ติดใจก็ไม่เป็นไรนะครับแต่ว่าในขณะที่คนซึ่งเขาอาจจะรู้สึกว่าเขา
ครับ
เห็นว่ามันเป็นการกระทำที่ไม่ถูกต้องไม่เหมาะสมเนี่ย
ค่ะ
ก็อาจจะใช้สิทธิ์นะฮะในทางส่วนตัวส่วนบุคคลไปครับว่าอาจจะไปร้อง
ถ้าเป็นบุคคลทำ ค่ะเขาทำอะไรได้อะคะอาจารย์ถ้าเป็นส่วนบุคคล
อืม
คือ เนื่องจากตุลาการศาลรัฐธรรมนูญนั้นเนี่ยก็อยู่ภายใต้มาตรฐานทางจริยธรรม ที่ร่างกันเองด้วยนะเพราะว่า
ครับ
มาตรฐานดังกล่าวเนี่ยเป็นมาตรฐานซึ่งใช้กับศาลรัฐธรรมนูญใช้กับองค์กรอิสระ
อือฮึ
แล้วก็เป็นการยกร่างโดยคณะ บุคคลที่ประกอบ จากตัวแทนของศาลรัฐธรรมนูญ แล้วก็องค์กรอิสระต่างๆ อันนี้กำหนดไว้ในรัฐธรรมนูญนะว่าเรื่องปี
อืม
60 บอกว่าหลังจากรัฐธรรมนูญประกาศใช้แล้วเนี่ย ให้ศาลรัฐธรรมนูญและองค์กรอิสระเนี่ยไปร่วมกัน ร่างมาตรฐานทางจริยธรรมขึ้นมานะเพื่อบังคับใช้กับองค์กรของท่านเอง แล้วก็มีผลใช้บังคับต่อสส สว แล้วก็รัฐมนตรีด้วยนะครับ แล้วก็ต้องทำให้เสร็จภายใน1 ปีนับตั้งแต่รัฐประกาศใช้
อืม อืม
นะครับถ้าทำไม่เสร็จให้ทุกคนในองค์กรดังกล่าวพ้นจากหน้าที่
อืม
อะไรขนาด
อืม
ท่านก็เลยต้องรีบค่ะ
นั้นเลย นะครับก็ปรากฏว่าท่านก็ไปช่วยกันร่างกันขึ้นมาเนี่ยนะ
อืม ค่ะ
ก็ใช้เวลาสักประมาณ9 เดือนก็ร่างเสร็จประกาศในราชกิจจา
ค่ะ อืม
ก็มีผลบังคับต่อตัวท่านเองด้วยแล้วก็ต่อทั้งองค์กรอื่นๆแล้วก็ต่อทั้งสสสวแล้วก็รัฐมนตรีด้วยนะครับ
อืม
ค่ะ
อันนี้เนี่ยเมื่อเป็นมาตรฐานที่ท่านร่างเอง ใช้บังคับตัวท่านเอง ก็อาจจะมีคนตั้งข้อสังเกตว่าสิ่งที่ท่านทำนั้นเนี่ยอาจจะขัดกับมาตรฐานจริยธรรมบางข้อบางประเด็น
อืม
อืมอืม
อืม
ซึ่งผมก็เห็นมีนักวิชาการหลายคนยกข้อนู้นข้อนี้นะครับ
มันมีอยู่ อืม ค่ะค่ะ
ครับ
ก็แสดงว่าหลายคนก็เห็นตรงกันว่ามันมีข้อที่น่าจะขัดได้ ตอนนี้
อืม
อืม
ถ้าขัดขึ้นมา ร้องใคร นะครับ
อืม
ก็ให้ไปร้องที่ปปชครับ
ปปช
ค่ะ
ครับ
ร้องที่ปปชนะครับอันนี้ก็ว่าตามมาตรา234ของรัฐธรรมนูญ
ค่ะ
นะเพราะว่า หน้าที่อำนาจของปปชนั้นเนี่ยจะมีหน้าที่การไต่สวน
ค่ะ
กรณีที่มีผู้กล่าวหาว่าผู้ดำรงตำแหน่งการเมืองตุลาการองค์กรอิสระนั้นกระทำผิดกฎหมายหรือกระทำผิดมาตรฐานจริยธรรมขั้นร้ายแรง
อือฮึ
ครับ
อ่ะ
อืมแล้ว
แล้วเราสุดท้าย
มันจะเป็นยังไงขั้นตอนยังไงต่อไป
ขั้นตอนสุดท้ายที่ต้องตัดสินก็คือไปที่ศาลรัฐธรรมนูญอีกหรือเปล่าอาจารย์
ครับ
ไม่ได้ไปครับ
อ๋อ
อืม
ถ้าไปที่ศาลก็ตัดสินตัวเองสิครับ
เออนั่นน่ะสิคะ
<laughs> นั่นสิฮะเออ
นั่นน่ะสิคะกลัวว่าสุดท้ายก็คืออืม
นะใช่ไหม ก็คือถ้าหากว่าปปชเห็นว่าผิดปปชก็ส่งเรื่องต่อไปยังศาลฎีกา
อ๋อ
ถ้าศาลฎีกาขอโทษส่งศาลฎีกาถูกไหมส่งไปที่ศาลฎีกา
อ๋อ อืม
ถ้าศาลฎีกาประทับรับฟ้อง บุคคลดังกล่าวก็ต้องยุติการปฏิบัติหน้าที่เป็นการชั่วคราว
อืม
ถ้าศาลฎีกาบอกว่าผิดก็ต้องพ้นจากตำแหน่ง
อื
อืม
ม อ๋อนั่นหมายความว่าณตอนนี้ที่เริ่มมีนักร้องออกมาแล้วอย่างคุณอดิศรที่ออกมาตรงนี้ก็คือเข้าข่ายอย่างที่อาจารย์ได้บอกไปเมื่อสักครู่นี้ป่ะคะ
อืม
ผมไม่ได้ใช่ว่าเขาจะใช้ช่องทางไหนนะครับ
อืม
เพราะว่าถ้าหากว่าจะใช้ช่องทางในสภาผู้แทนราษฎรเองเนี่ย ผมก็ไม่เห็นช่องทางว่าจะทำอะไรได้มาก
อืม
นอกจากที่จะอาจจะอภิปรายกันในสภา
ค่ะ
นะเพื่อขอตรวจสอบเรื่องนี้ นอกจากอาจจะใช้กลไกของกรรมาธิการติดตามการใช้งบประมาณไปดูซิว่าการที่สำนักงานศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยไปจัดกิจกรรมดังกล่าวเนี่ยใช้เงินใช้ทองไปเท่าไหร่ต่างๆอย่างไร แล้วก็ได้มีการกำกับในเชิงของเนื้อหาที่เป็นประโยชน์ต่อสังคมจริงหรือไม่หรือเป็นเพียงแค่ไปจัดเวทีเพื่อพูดให้เกิดความสบายใจของตัวเองอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะฮะ
อืม
อันนี้ก็เป็นบทบาทในสภาผู้แทนราษฎร
ค่ะ
ส่วนสวเนี่ยแทบจะทำอะไรไม่ได้เลยสวก็อาจจะใช้กลไก ในส่วนของกรรมาธิการในการเรียกสำนักงานมาชี้แจงแค่นั้นเองนะครับ
อืม
แต่บทบาทสวในการถอดถอนไม่มีแล้วครับ
ครับ
อืม
ที่เดิมเนี่ยเราจะเคยได้ยินว่าสวเข้าชื่อกันนะครับหรือประชุมลงมติกันด้วยคะแนนเสียงเกินกว่ากึ่งหนึ่งก็สามารถถอดถอน
อืม
ผู้ดำรงตำแหน่งในองค์กรอิสระหรือศาลรัฐธรรมนูญได้
อืม
แต่ประโยคแบบนี้หายไปแล้วจากรัฐธรรมนูญปี 60 ก็คือไม่มีอำนาจในการที่จะ
ครับ
อืม
ถอดถอน มีอำนาจในการที่จะให้ความเห็นชอบนะ
อืม
เข้ามาดำรงตำแหน่งแต่ไม่มีอำนาจในการถอดถอนครับ
อืม
อ๋อ
อาจารย์ค่ะนอกเหนือจากเรื่องของการที่จะมีการยื่นฟ้องว่าพฤติกรรมแบบนี้ไม่เหมาะสมอะไรอย่างเงี้ยค่ะอีกมุมหนึ่งในแง่ของการเป็นประชาชนที่เขาอยู่ในสังคมนี้มันอาจารย์อยากจะบอกอะไรกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเพราะบางคนก็จะบอกว่าเนี่ยการกระทำแบบนี้มันคือการใช้นิติสงครามแล้วมันกำลังทำให้มันเป็นเรื่องปกติ
อืม อืม
คือสำหรับประชาชนทั่วไปเนี่ย การที่จะ ให้ความเห็นนะครับที่เป็นกระแสสังคมเนี่ยบอกที่ อาจจะรู้สึก ไม่พอใจหรืออาจจะรู้สึกว่าการทำดังกล่าวที่ไม่ถูกต้องเนี่ยก็เป็นการแสดงออกอย่างหนึ่ง ซึ่งผมก็ไม่แน่ใจนะครับว่าจะทำให้เกิดการรับรู้ ไปถึงบุคคลที่กล่าวถ้อยคำดังกล่าวหรือไม่แค่ไหนอย่างไรนะฮะ แต่ว่าก็เป็นวิธีการที่ทำได้แต่ถ้าหากจะทำมากกว่านั้นก็ต้องไปร้องยังปปช.นะครับซึ่งก็ จริงๆแล้วควรจะต้องเป็นฝ่ายที่เขาได้รับผลกระทบโดยตรงมากกว่า ไม่
อืม
อืม
ควรที่จะต้องให้ประชาชนซึ่งไม่ได้เกี่ยวข้องเนี่ย ต้องเป็นตัวตั้งตัวตีไปร้องนะ
ครับ
ค่ะ
พูดง่ายๆคือพรรคประชาชนนะคุณว่ายังไง
อ่
อืม
นะครับ
าที่โดนผล
อืม
คุณจะเฉยๆ
กระทบ
อืม
แล้วคุณก็จะพูดอะไรให้มันใหญ่ๆไปบอกว่าเดี๋ยวไปแก้รัฐธรรมนูญ มันก็รู้สึกเหมือนกับคุณไม่ได้เดือดร้อนกับสิ่งที่เขากล่าวนะครับ
อืม
อืม
แต่การที่จะบอกให้ประชาชนไปฟ้องไปร้องเนี่ยผมว่าก็เกินไปครับคนโดนเองยังไม่เดือดร้อนเลย
อาจารย์ อ๋ออ๋ออาจารย์คะแล้วถ้าเกิดเป็นคนทั่วๆไปมันมีเส้นตัดตรงไหนที่พอเราพูดไปอย่างเงี้ยเราเป็นสื่ออย่างเงี้ย
อืม อืม
แล้วเราพูดไปตรงไหนแล้วมันกลายเป็นเราไปหมิ่นศาลอะ
อ๋อ
ไม่
เหมือนกับเป็น
ครับ
เราใช้คำพูด
ไม่ต้องห่วงเลยครับเพราะว่าเราไม่ได้วิพากษ์วิจารณ์
คำตัดสิน
คำวินิจฉัยของศาล
ครับ
นะครับแล้วก็แม้จะวิพากษ์วิจารณ์ก็ตามนะแต่ถ้าเป็นการวิพากษ์วิจารณ์โดยสุจริตนะครับ
อืม
ก็ไม่ได้ผิดอะไรนะแต่ถ้าเราไป
ครับ
พูดคำหยาบคายนะครับทำให้เกิดความเสียหายต่อบุคคลคณะบุคคลที่เป็นผู้พิพากษาเป็นตุลาการศาลเนี่ยนะ
อืม
อืม
อันนั้นก็ถือว่าเป็นการหมิ่นศาล
อ
แต่การ
ืม
อืม
ที่ผู้พิพากษาดังกล่าวตุลาการดังกล่าวเนี่ย ได้มาอภิปรายในที่สาธารณะเนี่ยมันก็เป็นความเห็นภายนอกแล้วครับ
ค่ะ
อ๋อ
ไม่ใช่คำวินิจฉัยของศาล
ครับ
นะครับ ก็ประชาชนก็สามารถที่จะวิพากษ์วิจารณ์ได้
แต่พี่ อืม ครับ
สื่อก็สามารถวิพากษ์วิจารณ์ได้หรือแม้กระทั่งผู้รับผลกระทบจากการกล่าวดังกล่าวเนี่ยก็สามารถที่จะใช้สิทธิ์ของตัวเองในการที่จะร้องต่อปปช.ได้เช่นกันครับ
ครับพี่ยืนยันว่าน้องอุ้มจะไม่เดียวดายหน้าบัลลังก์นะครับผมเดี๋ยวพี่จะไปอยู่เป็นเพื่อนนะฮะครับ
อ่า <laughs>
ไม่ต้องห่วงครับไม่ต้องห่วง
ผม ครับผม
เพราะว่า
อาจารย์
ฮะ
ก็คนเหล่านี้เอาง่ายๆนะถึงแม้คุณจะเป็นผู้รักษานะ
ฮะ ครับ
แต่ถ้าคุณไปเมาเหล้าขับรถเร็ว
อืม
คุณก็โดนตำรวจจับได้เหรอครับ
ครับ
ไม่ใช่ว่าคุณจะมีพิสิทธิ์ว่าคุณสามารถทำผิดกฎหมายได้
อืม
ดังนั้นเมื่อคุณอยู่ภายนอกและคุณอยู่บนเวทีของการอภิปรายสาธารณะนั้นเนี่ยคุณก็จะต้องมีถ้อยคำที่อาจจะต้องคิดมากกว่าปกติ
อ่า ครับ อื
นะครับ
อืม
ม
คืออันนี้ต้องอธิบายก่อนนะว่าที่ถามเนี่ยเราไม่ได้ไปเหมารวมศาลทั้งหมดนะคือเรากำลังพูดถึงตัวบุคคล
อ่าอ่า ครับ
เรากำลังพูดถึงเหตุการณ์เดียวที่เกิดขึ้นกับคุณอุดมที่ท่านไปพูด
อ่า อ่า
นะเพราะว่าเหมือนใช่ไหมคะอาจารย์เราที่เรากำลังวิจารณ์เอ้ยที่เรากำลังพูดถึงอยู่ตอนนี้เนี่ย
ครับ ตัวบุคคลตัวบุคคล
เรากำลังพูดถึงคุณอุดมที่เขาท่านไปพูดอย่างนี้
อือฮึ
ครับไม่ผิดแน่นอนครับ
ครับผม
อืม
ทีนี้
สบายใจได้
ครับ
ค่ะ
ถ้าถามแทนประชาชนฝั่งที่อาจจะเรียกว่าไม่นิยมไม่ชื่นชอบพรรคประชาชนนะครับแล้วก็อาจจะมองว่าคุณอุดมก็นอกศาลก็มนุษย์คนหนึ่งนะครับซึ่งการกระทำของพรรคประชาชนเนี่ยนะครับถ้าประชาชน
อืม
อีกกลุ่มหนึ่งเนี่ยมองว่าก็เป็นการซ้อกร่อนจริงอะนะครับอุดมก็มนุษย์คนหนึ่งก็มีสิทธิ์ที่จะรู้สึก
อืม
ไม่ชอบนะฮะแล้วก็พูดออกมาในลักษณะนั้นได้อาจารย์จะมีมุมมองในแง่นี้ยังไงครับอาจารย์สมชัยครับ
คือ ต้องบอกงี้ครับว่าสิ่งที่ท่านแสดงความเห็นออกมาเนี่ย
อืม
แม้กระทั่งบุคคลทั่วไปนะครับที่ไม่ได้เป็นฝ่ายที่ฝักใฝ่กับทางพรรคประชาชน ไม่ได้ฝักใฝ่สีนั้นอะไรเคยก็ตามเนี่ย
อืม
เท่าที่ผมดูเนี่ยเขาก็บอกว่ามันก็เป็นการกล่าวที่ไม่เหมาะสม
ครับ
คนที่เป็นตุลาการเนี่ย ก่อนหน้าตัดสินก็ต้องนิ่ง
อืม
หลังตัดสินก็ต้องนิ่ง
ครับ
นะครับก็คือหมายความว่าเราก็เห็นนะท่านก็ทำดีแล้วล่ะ
อืม
ก่อนหน้าตัดสินเนี่ยไม่มีข่าวรั่วมาเลย นะไม่มีการแสดงความเห็นไปในทางที่ชอบไม่ชอบเลยนะครับ
ครับ
อืม
อันนั้นก็เป็นสิ่งที่ดีแล้ว หลังคำตัดสินเนี่ยเดิมที่ผ่านมาเนี่ยเราก็จะเห็นว่า
ครับ
ท่านก็จะใช้สิ่งที่เป็นเอกสาร ก็คือคำวินิจฉัยกลางเผยแพร่ต่อประชาชน
ครับ
แล้วก็อาจจะมีคำวินิจฉัยส่วนตัวของแต่ละคนเผยแพร่ด้วยถ้าขยันอ่านนะครับ
อืม
แต่เราก็จะไม่เห็นภาพของการที่ว่ามาพูดอภิปรายแล้วก็พูดในเชิงของการเย้ยหยัน
อืม
อืม
ต่างๆเกิดขึ้น อันนั้นคงไม่เหมาะ แต่ว่าสาเหตุ ถ้าหากว่ามองอย่างปุถุชนเนี่ยก็อาจจะพอเข้าใจได้ครับว่า ท่านเองท่านอาจจะได้รับผลกระทบจากการตัดสินจากการวินิจฉัยเช่นอาจจะมีเสียงที่ด่าทอไปยังท่าน
อืม
นะที่อาจจะ เรียกว่าเป็นกระแสสังคมที่อาจจะไปโจมตีท่านค่อนข้างจะเยอะ
อืม
นะครับ ซึ่งอันนั้นท่านก็อาจจะรู้สึกว่าท่านไม่มีโอกาสได้แก้ตัวไม่มีโอกาสได้พูดอะไรเลยนะครับ
อืม
อืม
นะพอถึงจังหวะที่ท่านพูดได้ท่านก็เลยอาจจะ
ก็เลยใช้พื้นที่นั้นค่ะ
ใช้เวทีดังกล่าวในการระบายออกมาอย่างเต็มที่
ค่ะ
แต่ว่าผมก็ยังบอกว่า ไม่ว่าท่านจะโดนคนว่ากล่าวให้ร้ายนะใช้ถ้อยคำที่ไม่เหมาะสมกับท่านมาในเพียงไรก็แล้วแต่นะฮะ ความอดทนอดกลั้นเป็นสิ่งที่จำเป็นต้องมี
อืม
การนิ่งการวางเฉยยังเป็นสิ่งที่ท่านจำเป็นต้องดำเนินการนะครับ
ครับ
อืม
ท่านไม่สามารถที่จะใช้สิทธิ์ของท่านเนี่ยในการไปตอบโต้ได้นะครับเพราะว่า มันเป็นเรื่องซึ่ง คนซึ่งมีอยู่ในตำแหน่งหน้าที่และมีอำนาจ แต่ถ้าหากว่าท่านใช้วิธีการตอบโต้โดยการที่แสดงถึงอคติเนี่ย
อืม
คนก็จะทำให้ไม่เชื่อถึงสิ่งที่ท่านตัดสินไปว่าท่านตัดสินด้วยความเป็นธรรม
อืม
อืมแล้วถ้าอย่างคุณนิพิษที่ท่านออกมาบอกว่าหัดมีอารมณ์ขันบ้างไปคิดอะไรเยอะมันให้ทุกคนมีสติเวลาแสดงความคิดเห็นหน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะตรงนี้อาจารย์มีแสดงรู้สึก
อืม
ก็เผอิญเรื่องนี้มันคนบางคนขำแต่คนบางคนก็ไม่ขำอ่ะ
ยังไงคะ อืม
อืม
มันเป็นความรู้สึกเนาะ
ครับผม
นะฮะ
อืม
อืม
คือผมเข้าใจคุณนิพิฏฐ์ก็พยายามทำความเข้าใจว่าตุลาการท่านก็คน
อืม
อืม
ท่านก็อาจจะโดนคนว่าเยอะเพราะฉะนั้นท่านก็ขอพูดบ้างนะครับ
ค่ะ ค่ะ
อืม
แต่โดยฐานะของการเป็นตุลาการศาลรัฐธรรมนูญนั้นเนี่ย ต้องนิ่งต้องเงียบที่สุดครับ
ครับ
อืม
นะถ้าพูดก็ต้องพูดแบบเป็นหลักวิชาการ
ค่ะ
อืม
นะให้สัมภาษณ์ให้น้อย
ค่ะ
ตอบก็ตอบในประเด็นกฎหมายในประเด็นที่เกี่ยวข้องกับ หลักเหตุและผล
ค่ะ
อะไรที่เป็นอคติหรือเป็นความคิดส่วนบุคคล นะเป็นถ้อยคำซึ่งไปให้ร้ายต่อฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเนี่ย
ค่ะ
ต้องพยายามไม่แสดงออก
ครับ
นะครับจะมีอยู่ในใจยังไงก็แล้วแต่เนี่ยต้องไม่แสดงออกเพราะถ้าท่านแสดงออกมาเมื่อไหร่เนี่ย
อืม
คนจะคิดย้อนกลับไปเลยครับว่าอ้าวที่ท่านตัดสินมาทั้งหมดเนี่ย เป็นเพราะว่าท่านมีอคติหรือเปล่า
อืมมีอารมณ์
อืม
นะครับ
ค่ะค่ะ ซึ่งสุดท้ายบรรทัดสุดท้ายแล้วคือถ้าเกิดจะมีการเปิดช่องที่จะยื่นสอบจริยธรรมตุลาการในเคสนี้เนี่ย อาจารย์แนะนำว่าคนที่ควรที่จะยื่นเรื่องคนแรกก็คือ พรรคประชาชน
พรรคประชาชน
พรรคประชาชนเองครับเพราะว่า
เพราะเขาได้รับผลกระทบค่ะ
ท่านเป็นฝ่ายที่ได้รับผลกระทบโดยตรง
โอเค
อืม
นะครับ
ค่ะ
แต่เท่าที่ผมฟังน้ำเสียงคนภายในพรรคก็จะพูดถึงเรื่องใหญ่กว่านั้นเดี๋ยวเราจะไปแก้รัฐธรรมนูญ
อืม
เดี๋ยวเรา
อืม
ครับผม
จะไปแก้มาตรฐานจริยธรรม
ซึ่งมันยังไกล
อืม
นะครับ
ไป
ครับ
แล้วท่านรู้ไหมว่าการแก้รัฐธรรมนูญนี้ต้องทำประชามติ
อืม
ที่แก้เรื่องอื่นไม่ต้องแต่แก้เรื่องนี้ต้องทำประชามติ
ค่ะ ค่ะ
อืมอืม
นะครับแล้วจะผ่านในส่วนของแต่ละวาระหรือเปล่ายังไม่รู้ด้วยซ้
อืม
ครับ
ำนะครับเพราะฉะนั้น
ค่ะ
ก็แล้วแต่ท่านแหละครับถ้าท่านเดือดร้อนท่านก็ดำเนินการช่องทางที่ผมบอก
ค่ะ
แต่ถ้าท่านรู้สึกว่าเขาตอบโต้กันไปตอบโต้กันมามันก็ได้เท่านั้นนะครับ
อืม
อืมอืมแต่มีช่องกฎหมายที่อาจารย์เปิดช่องให้แล้วนะขอบพระคุณอาจารย์สมใจมากๆเลยนะคะ
ครับผม ใช่ ครับผม ขอบพระคุณครับ
ครับยินดีครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ